ประตูเรือวันยอเสร็จหรอมั้ง
ได้จ้ะพูดได้ นี่ นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมานั่งตกกันดูว่าจะได้หรือไม่ได้ ตามนี้ นี่ก็เป็นอาหารปลานะจ๊ะพี่ๆ มีก้อนๆแบบนี้เลยจ้ะ
อ่าก็ที
ไป เราก็จะปักแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆ แล้วก็โยนลงไปเลยจ้ะ แล้วก็ข้างหน้าก็มีคนมาเล่นน้ำกันนะจ๊ะ
ทุย
ลองปรับ สวัสดีจ้าพี่ๆค่ะชื่อนวลนะจ๊ะ วันนี้ข้าได้ขึ้นมาอ่าข้าได้มีโอกาสขึ้นมาตกปลากับพี่จอยนะคะ นี่คือพี่จอย
สวัสดีค่ะ น้องจอยจากช่องจอย เอ็น ที พี นะคะ
อ่าอย่าลืมพี่ๆไปติดติดตามพี่จอยด้วยนะจ๊ะ วันนี้อ่าเย็นนี้ค่ะแถวหมู่บ้านข้าเห็นพี่จอยพอดีพี่จอยก็เป็นอ่าพี่น้องญาติพี่น้องกับพี่เชียนนะจ๊ะอ่าพี่จอยเห็นข้าก็เลยชวนข้ามาตกปลาบนเขื่อนนี้ข้าก็ดีใจมากเลยจ้ะเพราะว่าข้าก็อยากจะขึ้นมาตกปลาแถวนี้เพราะว่าแถวนี้บรรยากาศดีมากเลยจ้ะแต่ที่เรามานี่อากาศยังร้อนอยู่เลยนะจ๊ะข้าก็เลยอ่ะใส่เสื้อกันหนาวกับหมวกมาจ้ะ อ่าเพราะพี่จอยพร้อมยังจ๊ะ
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นเราไปตกปลากันดีกว่าจ้ะ
ค่ะ ไป
ไปจ้ะ นี่นะจ๊ะก็เป็นบรรยากาศที่เขื่อนที่พี่จอยพาข้ามาก็จะมีคนมากมายเลยนะจ๊ะนี่จ้ะ บรรยากาศสวยมากเลยจ้ะที่นี่ก็ อ่า สวยมากเลยนะจ๊ะพี่ๆเป็นอ่าเขาภูเขาแล้วก็ป่าทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ อ่าเราลงไปกันเลยไหมจ๊ะพี่จอย ไปจ้ะเราลงไปกันไปทางไหนจ๊ะไปทางนี้
โอเค
นี่คือรถที่เรามานะจ๊ะพี่จอยเป็นคนขับมาจ้ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยจ้ะ
เดี๋ยวมา
เนี่ยจ้ะดู
ค่ะ ตอนนี้ก็เราก็มาถึงเขื่อนกันแล้วนะคะทุกคน
คือบรรยากาศที่นี่คือสวยสวยมากเลยนะจ๊ะพี่ๆดูตอนเช้าก็ สวยมากเลยจ้ะเป็นเขื่อนนี่นะจ๊ะก็ มีบางคนก็อ่า มีเหมือนกับนักท่องเที่ยวก็บางคนก็มาถ่ายรูป มาตกปลากันหลายคนเลยนะจ๊ะ อ่าแต่ช่วงนี้ก็ ข้าเคยมาอยู่สองครั้งแล้วนะจ๊ะแต่ข้ารู้สึกว่ารอบนี้น้ำจะลดไปนะจ๊ะลดไปเยอะเลยด้วยเพราะว่า ครั้งก่อนที่ข้ามา หินตรงนี้ก็อ่ายังมีน้ำเลยนะจ๊ะ แล้วก็นี่ก็เขาก็มาเทหินนะจ๊ะให้ขับ อ่าให้มันดูสวยงามขึ้นแล้วก็ข้างบนเขาก็กำลังทำทางอยู่นะจ๊ะ นี่ก็ เป็นเขื่อนแล้วก็มีแพด้วยนะจ๊ะพี่ๆข้างหน้าก็น่าจะมี คนมาตกปลาอยู่ นี่ก็น่าจะเป็น ข้างหน้านี่ก็เดี๋ยวเราจะนั่งตกปลาตรงนี้เลยจ้ะพี่ๆเพราะว่าตรงนี้มันร่มดี เดี๋ยว อ่าเบ็ดที่เราเอามาคือเราขอยืมมาจากอ่า เราขอยืมมาจาก อ่าน้าน้าของพี่จอยนะจ๊ะ นี่จ้ะดูบรรยากาศ เดี๋ยวเราจะไป นั่ง ตกปลากันตรงนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆไปกันจ้ะเดี๋ยวเราไปตั้งกล้องกันดีกว่านี่นะจ๊ะก็จะเป็นเบ็ดเบ็ดอย่างนี้เลยนะจ๊ะ นี่มีคนมาตกปลาด้วยอ่าข้าลืมเอาอาหารปลามาเดี๋ยวข้า ขอขึ้นไปเอาบนรถก่อนนะจ๊ะ สวยมากเลยจ้ะพี่ๆช่วงเย็นๆก็ อากาศก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรา ขึ้นไปทางนี้ดีกว่าจ้ะ สวยมากเลยจ้ะ นี่พี่ๆมากันได้นะจ๊ะถ้าใครอยากมาสามารถมาถ่ายรูปก็ได้จ้ะเพราะ นี่ก็สวยแล้วก็ บรรยากาศดีด้วยแต่ว่าร้อนไปหน่อยนะจ๊ะ ข้าจะมาเอาอาหาร ปลาก่อนนะจ๊ะ นี่จ้ะเป็นอาหารปลาที่เรา เอามา ก็จะเป็น เนินเลยนะจ๊ะ เนินลงสวยมากเลยจ้ะพี่ๆดู ดอกไม้ด้วย งั้นเดี๋ยวเราลงไปตกปลากันดีกว่าจ้ะ หิน ทำรถเยอะมากเลยจ้ะพี่ๆ นี่ก็ยังมีคนอยู่นะจ๊ะ ไปนั่งตกปลากันสักพักดูว่าจะได้หรือเปล่า นี่นะจ๊ะพี่จอยก็ กำลังรออาหารปลาอยู่นะจ๊ะพี่ๆ นี่ นี่จ้ะพี่จอย พี่จอยพร้อมตกปลายังจ๊ะ
พร้อมแล้วจ้า
ไปจ้ะเดี๋ยวเรา หาตั้งกล้องกันก่อนนะจ๊ะพี่ๆ นี่นะจ๊ะเราก็ จะตั้งกล้องกันแบบนี้เดี๋ยวเรา ลง นี่นะจ๊ะพี่ๆค่ะก็อ่าได้ตั้งกล้องแล้วจ้ะเดี๋ยวเราจะลองมาตกปลากันดีกว่า นี่จ้ะพี่จอย
อ่าวีดอะ ประตูเลยไปวันยอเสร็จหรอมั้ง
ได้จ้ะพูดได้ นี่ นี่นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะ มานั่งตกกันดูว่าจะได้หรือไม่ได้ ตามนี้ นี่ก็เป็นอาหารปลานะจ๊ะพี่ๆนี่ ก้อนๆแบบนี้เลยจ้ะ
อ่าก็ที
ไป เราก็จะปักแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆแล้วก็โยนลงไปเลยจ้ะ อ๋อก็ข้างหน้าก็มีคน มาเล่นน้ำกันนะจ๊ะ
ทุย
ลองปรับได้ไหม
คือคือเจคือคือเจ
ที่อะไรเขา ที่เขาผมไม่เคยใส่ถุงมือผมที่ผมคิดถึงพี่มาผมคนที่เก่งบ้างอ๋อพี่จะเอาที่ตีไหมคะ เออแล้วเบนมึงหายไปไหน ไปดิ
คือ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  ถ่ายคลิปอยู่ครับ
ฮะ
ถ่ายคลิปอยู่เบาๆหน่อย
เป็นไรวะ
ถ่ายคลิปอยู่เบาๆหน่อยค่ะ
ป้าครับไปทุ่งชิโนไหมครับ ขอใช้ความชิโนเขาไม่ใช่ เขาตกปลาเดี๋ยวเขาร้อยถ่ายคลิปจริง จริงเหรอ
ไปตกปลาเหรอ เข้ามาดิ มาเอาได้หนู เข้ามาเอาเบ็ดก่อนเร็ว นึกว่าของใคร
แล้วฝากกูอะ
นี่แต่เลย
อยู่ในสวนนี่นะตกปลา
เป็นไงพี่จอยตกได้ไหมจ๊ะเมื่อกี้ ข้าลองไปตกฝั่งนู้นดูไม่ได้เลยจ้ะ
ยังไม่ได้เลยค่ะ
มัน
จะลองเปลี่ยนเลย
ข้าจะลองไปตกบนแพดูนะจ๊ะพี่จอยเดี๋ยวมานะจ๊ะ ไปจ้ะพี่ๆเดี๋ยว ข้าจะลองไปตก บนแพดูว่าจะได้
ตัวมันตาเฟ่เลยที่เนี่ยปะ
เปล่า
เอ้ยที่มันตกเป็นยังเฟ่
เบ็ดใครจ๊ะ
น่าจะส่งไป
น่าจะใช่นะจ๊ะ พี่จอยก็น่าจะตกบนแพเหมือนกันนะจ๊ะ พออยู่ ข้าขอ อืมแพเยอะมากเลยจ้ะพี่ๆ
เฮ้ยมันคือ มันรถอย่างงี้คือบ้านเลยเนี่ยเลยอุ้ย
เดี๋ยวข้าจะตั้งกล้องตรงนี้นะจ๊ะ แต่ข้าขอตั้งกล้องกันนะจ๊ะพี่ๆ นี่เดี๋ยวข้าจะมาตก ตรงแพตรงนี้นะจ๊ะ ข้าจะเดินขึ้นไป มีผูกกันไว้อยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวข้านั่งอันแรกดีกว่าจ้ะ เดี๋ยว ข้าจะนั่ง ที่นี่คนเงียบมากเลยนะจ๊ะ เพราะว่าส่วนมากเขาก็จะมากันตอนเช้าๆ เพราะว่าตอนเช้าๆปลากินดี เห็นวันก่อนก็เห็นข้าเห็นมีคนอ่าตกได้ตัวใหญ่มากเลยจ้ะพี่ๆไม่รู้ว่าปลาอะไรเขาก็เลี้ยงไม่ถูกเหมือนกัน แต่น่าจะตกเป็นเบ็ดคันใหญ่นะจ๊ะ แต่พวกข้าก็ ข้า อยากลองมาตกเพราะว่าข้าก็ ชอบตกปลากันนะจ๊ะ แต่ว่าไว้วันหลังก็ข้าจะไป ไปทำเบ็ดเดี๋ยวถ่ายให้พี่ๆดูนะจ๊ะ เพราะว่านี่ก็ไม่ใช่เบ็ดของข้าเป็นเบ็ดของอ่าพี่จอยยืมมาให้ ข้าก็เลยต้องยืมของเขาก่อนข้ากลัว เพื่อข้าจะทำพังของเขาข้าก็เลยไม่อยากยืมข้าก็เลย เดี๋ยวไว้วันหลังข้าจะไป ลองทำดูนะจ๊ะ จะชวนพี่จอยไปทำด้วยกัน ตอนนี้ก็น้ำนิ่งมากเลยนะจ๊ะ แต่ว่าไม่เห็นปลาเลยนะจ๊ะพี่ๆ แดดก็เริ่มลงนะ คนก็เริ่มค่อยๆกลับกันไปแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าเขามากันตั้งแต่เช้าแล้ว แต่ข้า มา ที่นี่ก็ถึงตอนเย็นพอดี น้ำที่นี่ก็กว้างมากเลยนะจ๊ะ ไปถึงอ่ะ ไกลมากเลย แล้วก็ลึกมากด้วยนะจ๊ะ หมดอีกแล้วนะจ๊ะ ปลากระโดดฝั่งนู้นเยอะมากเลยจ้ะ ก็พวกเราข้ากับพี่จอยได้ตกกันมานานแล้วนะจ๊ะ ตกตั้งแต่นู่นไปนู่นไปนู่นกลับมาแล้วก็มาถึงตรงนี้ก็ไม่มีวี่แววที่จะได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็น้ำก็รู้สึกนิ่งมาก แล้วก็น้ำก็นุ่นก็สามารถไปอีกได้นะจ๊ะ อีกไกลมากเลยน้ำนี่ ก็มีแต่ตอไม้ก็ติดให้ข้าหลายรอบเลยนะจ๊ะ แล้วก็ฟ้าก็เริ่มครึ้มแล้วเหมือนกับฝนจะตกเราก็เลยอ่ะกำคิดว่ากำลังจะกลับกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาปิดกล้องกันดีกว่าจ้ะ ก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พี่เชนด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พี่
ค่ะจอยจากช่องช่องจอย เอ็น ที พี นะคะ น้องจอยฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องจอยด้วยนะคะ น้องจอยจะได้มีอ่าคนดูเยอะๆนะคะ รบกวนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
จ้ะ อย่าลืมไปติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่จอย เอ็น ที พี แล้วก็พี่เชนคนหลังข่าวด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ข้าขอลาตัวข้าขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า